เที่ยวสเปนกันค่ะวันนี้ ทะเลสเปนที่เคยสัญญาไว้ว่าจะพามาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวทะเลกันนะคะ สเปนมีทะเลที่สวยงามค่ะ วันนี้เรายังเที่ยวสเปนกันต่อนะคะ จาก EP ที่ 1 นะคะ สเปนมีทะเลที่สวยงามเป็นที่น่าเที่ยวมากเลยค่ะ ทะเลชื่อทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ ซึ่งเป็นทะเลที่สวยงามมากสะอาดสะอ้าน น่าเที่ยวค่ะ น้ำใสสะอาด ไม่มีขยะอะไรเลย เป็นทะเลที่สวยงามมากที่สุดเลยค่ะ สวยงามมาก เกินจะบรรยายค่ะเพื่อนๆ ต้องมาเที่ยวเองชมเองนะคะ ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โอบล้อมไปด้วยภูเขา ริมฝั่ง โกสตาเดลโซนนะคะ เป็นทะเลที่สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ทางสเปนเขาจะรู้สึกจะอนุรักษ์ธรรมชาติมาก จะไม่มีตึกรามบ้านช่องหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆนะคะ มองไปแล้วสะอาดสะอ้าน ธรรมชาติยังเหลืออยู่ ธรรมชาติที่สวยงามที่สุดเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยว เป็นอะไรที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ ที่ได้มาเที่ยวทะเลสวยๆ เปรียบเสมือนบ้านเราด้วยนะคะ ไม่แพ้กันเลย
เราพากันเดินเลาะตามชายฝั่ง
ค่ะ ริมทะเลไปเรื่อยๆค่ะ แต่น้ำเย็นมาก เย็นมากเลย จนรู้สึกจะหนาว แต่เราก็ติดใจทะเลที่สวยงามนะคะ ก็อยากจะอยู่นานๆ จริงๆแล้วอยากลงว่ายน้ำสักครั้งหนึ่ง แต่มารอบนี้มันหนาวมากค่ะ มันหนาวเกินที่จะลงไป ขนาดเดินกันแบบเป็นชั่วโมงนี่ยังมีอาการรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวจะเป็นไข้เลยค่ะ ในมาลากานี่รู้สึกว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวหลายที่ที่น่าเที่ยวนะคะ แต่วันนี้เราจะหยิบยกมาเฉพาะทะเล ทาง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านที่เขาจะมีท่าเรือยอชต์นะคะ และจะมีที่จอดเรือยอชต์ แล้วจะทำ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็จะเช่ากัน เพื่อที่จะล่องเรือยอชต์กันนะคะ แล้วก็ เป็น เมืองที่ เป็นเมืองทองในด้านธุรกิจเลยนะคะ ด้านนี้เป็นเมืองสำคัญทางด้านธุรกิจ ของสเปนก็ว่าได้นะคะ เมืองนี้ ถือว่า โอเคมากเลยค่ะ เราจะพากันมาดูอีกทางด้านหนึ่งของทะเลนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่ามีทะเล ล้อมรอบ โอบล้อมไปด้วยภูเขา นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่าง ชาติอย่างเยอรมนี ฝรั่งเศส จะมากันเยอะค่ะ ในช่วงหน้าหนาว หนีหนาวมา ที่สเปนกันเยอะแยะเลยค่ะ สเปนจะร้อนอากาศจะดี ในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนกุมภานี่จะอบอุ่นนะคะ จากนั้นก็อย่างที่บอกไป EP แรกก็คือ 8 เดือนก็จะหนาวนะคะ เราจะพากันมาดู ทะเลอีกทางฝั่งหนึ่งนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้กัน แต่ทางนี้จะเป็นเกาะแก่งมากกว่านะคะ แต่เขาห้ามที่จะให้ลงเล่นน้ำ บางจุดเขาห้ามเลยนะคะ ห้ามเพราะว่ามันอันตราย เราจะต้องระวัง และต้องดูด้วยว่าเขามีข้อห้ามอะไรเพื่อความปลอดภัย แหล่งนี้แถวนี้ก็จะไม่มีคนพลุกพล่าน เสมือนว่าตัวเองได้เที่ยวทะเล คนเดียว เหมือนเป็นเจ้าของทะเลเลยล่ะค่ะ ผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่าน เดินคนเดียวสบายๆเลยค่ะ แต่ไปอีกสักพักหนึ่ง ทางอีกด้านหนึ่ง ก็จะ เป็นทะเล ที่ออกมาไกลอีกนะคะ ต้องขับรถยนต์มาอีกไกลเลยค่ะ ทะเลทางด้านนี้ก็สวยงามไม่แพ้กัน แต่จะเป็นที่คนจะชอบมาตกปลากันนะคะ ตกปลาทะเลกัน แล้วก็จะพาไปดูอีกเมืองหนึ่งนะคะ ห่างออกไปอีกก็จะ สวยงามอีกไม่แพ้กัน เป็นทะเลอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทะเลสวยแต่หาดไม่ค่อย สะอาดเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะหน้านี้ มันรู้สึกจะว่าจะไม่ค่อยสวย แต่ทะเลยังสวยอยู่นะคะ ทะเลเนี่ย สวยงามมองแล้ว มองลับตาเลยค่ะ ทะเล แต่อีกด้านเมดิเตอร์เรเนียนนั้นสวยจริงๆค่ะ จากนั้นเราเบื่อทะเลเราก็จะมาขึ้น พาไปชมเกี่ยวกับทิวทัศน์ของการเป็นอยู่ ภูมิ ประเทศว่าอยู่กันหนาแน่นขนาดไหน เขาก็จะอยู่ตาม ภูเขา หลุบเขา อันนี้เป็นเมืองเก่าแก่ของสเปนนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวแต่เบาบางเหลือเกินในหน้านี้ ส่วนมากก็จะ เที่ยวกันตามชายหาดทะเลกัน เขาไม่ค่อยมาเดินเมือง เก่า หรือสถานที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ สถานที่เป็นเมืองโบราณโบราณ ก็จะมีคนน้อย ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะเป็นคนที่สูงอายุแล้ว ก็คือเกษียณแล้ว ก็จะชอบที่จะสบายๆพักอยู่ใน ริมหาดทะเล มีอากาศไม่ร้อนไม่หนาวเท่าไหร่ อากาศอบอุ่น ต่อไปก็จะพาขึ้น ชมบ้านที่อยู่ภูเขาสูงๆนะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไง เขาก็จะปลูกบ้าน ส่วนมากก็เป็นบ้านของคน ชาวต่างชาติมาซื้อไว้นะคะ ปลูกบ้านมีสระว่ายน้ำ แต่ก็ไกลจาก หมู่ในเมืองแล้วก็อยู่ภูเขาสูงมากนี่เราขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นภูเขา ที่ มองไป สูงมากเลย ก็จะพาชมอีกหลังหนึ่งนะคะ หลังนี้ก็จะ คล้ายๆกัน เดี๋ยวจะพามาชมด้านในว่า ลักษณะของบ้านของคนสเปนจะเป็นยังไง บ้านของคนสเปนส่วนมากก็ จะ มีหลายห้องนะ มาดูข้างในกันนะคะ มีห้องเล็กห้องน้อยยิบย่อย แยกย่อยออกมาหลายๆห้อง ดูแล้วไม่น่าอยู่ทำให้มันแคบนะคะ มันไม่เหมือนบ้านที่เมืองไทยเนาะ จะห้องโถงใหญ่ แล้วก็มีห้องครัวห้องน้ำ อันนี้มีห้องยิบ แยกย่อยออกมาหลายห้องซะเหลือเกิน มันก็เลยดูให้แคบไม่น่าอยู่ นะคิดเองนะคะ คิดเอง คงจะติด บ้านที่เมืองไทย มากกว่า และบ้านที่เยอรมันก็ไม่ค่อยมีหลายห้อง ไหนว่าไม่หนาวแต่ก็มีเตาผิงนะ แต่ก็มีเตาผิงให้อยู่ สเปนนี่ส่วนมากเขาจะชอบปลูก ส้ม ปลูกมะนาว มะนาวสีเหลืองนะคะ ตามถนนไว้เป็นไม้ประดับเลย เนี่ยมองไปสเปนก็มีภูเขาล้อมรอบ มองไปแล้ว สวย สวยงาม มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเล อากาศก็ดี นักท่องเที่ยวชาวยุโรปก็เลยมาที่นี่ เดี๋ยวจะพามาดู ข้างบนอีกนะคะ ข้างบนสูงกว่านี้ขึ้นไป เราก็ขับรถขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะมีนัดกับเพื่อนเยอรมัน คนเยอรมันนะคะ อายุเยอะแล้ว 70-80 ขึ้น 70 กว่าแล้ว เขาเกษียณแล้วเขาก็หนีหนาวมาอยู่ที่นี่นะคะ มาซื้อบ้านอยู่ที่ภูเขาสูงๆ ตอนนี้ อายุเยอะแล้วก็ ลงไปซื้อ อพาร์ตเมนต์ไว้ เพราะว่าขึ้นมาสูงๆไม่ได้แล้ว เกิดเป็นอะไรไปกลางค่ำกลางคืนก็จะลำบาก เสร็จแล้วเบื่อภูเขาแล้วเที่ยวมาหลายทีแล้ว ทีนี้เรามาเที่ยวในเมืองกัน ในเมืองจริงๆนะคะ คนเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วย คนก็จะมากัน เยอะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วจะพาไปชม ตลาด เขามีตลาดนัดนะคะ ตลาดขายเกี่ยวกับ อาหาร การถนอมอาหาร มีทุกอย่างเลยค่ะ ว่า เขา ทำกันยังไง การถนอมอาหารส่วนมากก็เป็นอาหารของคนยุโรป เขาทำกัน ก็เป็น ชีสบ้าง เป็นวอชบ้าง เป็นไส้กรอกบ้าง เป็นเนื้ออบควันนะคะ ลมควันไว้กินหลายๆเดือนเป็นปีนะคะ ทำเป็นทั้งตัวเป็นทั้งขา ต่อมาก็จะพาไปดู อีกที่หนึ่งของสเปนในใจกลางเมืองนะคะ พอมืดค่ำของวันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยคนเริ่มมารอชม เพลงเปิดเพลงเฉลิมฉลองดนตรีต่างชาติของสเปน ดนตรีของสเปนกันนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ